มาลูกมา
โอสถซึ่งกรมศิลปากรจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 2 ตุลาคม 2563 เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2563 เพื่อให้ประชาชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไม่สบายเช็ดตัวนะ ตาโปนไม่สบาย นอนก่อนลูกนอนพลิกมาทางนี้ อย่าหนีสิ
และยังเป็นการเยียวยาจิตใจประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนื่องจากพระไภสัชยคุรุถือเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาพยาบาลและความทุกข์
มาให้แม่เช็ดตัว นอนก่อนลูก โอ้ ไหน เช็ดตัว
ที่เกิดจากโรคทางกายและโรคทางใจ
ไหนดูแม่ดูทางนี้สิ โอเค
โดยได้อัญเชิญประติมากรรมพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุ
เนี่ย ลูกสาวแม่ไม่สบาย
มาจัดแสดงจำนวน 6 องค์ โดยเป็นศิลปะสมัยล้านนา ลพบุรีเขมรและพม่า
เดี๋ยวลูก
นอกจากนี้ยังมีตู้พระธรรมลายรดน้ำปิดทองและเครื่องกั้นหรือบางจาง มีลวดลายภาพเขียนเรื่องรามเกียรติ์
มาพลิกตัวพลิกตัว
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาสำราญนพมาศ
โอ้ยหมดแรงเลยลูกสาวแม่หมดแรง
พระที่นั่งโบราณวัตถุที่จัดแสดงณพระที่นั่งพรหมเมธธาดาอาทิ
พลิกตัวทางนี้ลูก ให้เขาเห็นหน้าโปนด้วย
ฉัตรพระพุทธวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรี
ตาเหลือกทำไมอะลูก <laughs> แค่เช็ดตัวเองฮะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แค่เช็ดตัวเองตาเหลือกทำไม
พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงถวายสำหรับเป็นเครื่องบูชาแด่วัดต่างๆ
หนูไม่สบายค่ะ
พัฒนาสารศิลปะรัตนโกสินทร์พุทธศตวรรษที่
ใช่ไหมลูกหนูไม่สบายโอ้ดูตาจะหลับดูตาจะหลับ
29 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสุวรรณสังวรเป็นพิเศษ พัดรัตนวราภรณ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า จีวร 500 กระทงของพระสงฆ์ลังกาศิลปะลังกาพุทธศตวรรษที่
แม่เช็ดตูดเช็ดตูดเช็ดหาง
25 และพระพุทธรูปแสดงพญานาคมุทรา ศิลปะจีนราชวงศ์ชิง สมัยพุทธศตวรรษที่
โอเค
22 ถึง 25 นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จ